สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับ โอ้โห หลังจากรอมานานตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ครับผมเลื่อนมาเป็น สองพันสิบเก้า สุดท้ายต้องมาจบที่ สองพันยี่สิบ นะครับ ในที่สุดหนังฮีโร่นะครับผมก็ได้กลับมาเข้าสู่โรงภาพยนตร์กันทันที และหนังเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าวิบากกรรมนะครับผมเยอะมากๆเลย เพราะว่ามึงจะถูกเลื่อนบ่อยไปไหนนะครับ ในที่สุด New Mutants นะครับผมก็ได้เข้าโรงภาพยนตร์กันสักทีและตัวผมเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบไม่ได้ดูหนังอะไรเลยนะ คือแบบโอ้โห คิดถึงโรงภาพยนตร์มากอะไม่ได้ไปโรงหนังมานานมากๆแล้ว ซึ่งไปล่าสุดมาเนี่ยก็คือ Train to Busan ภาคสองนั่นแหละ แต่แบบว่ามันเว้นช่วงนานไงก็คือโควิดอะมันนานมากๆอะก็เรียกได้ว่าไปคราวนี้ก็คือหายคิดถึงกันเลยนะครับผมแล้วก็มาเจอกับหนังเรื่องนี้เนี่ย โดยตัวผมเองเนี่ยขอเล่าก่อนจะเริ่มรีวิวแล้วกัน รีวิวเนี้ยไม่มี spoil แน่นอนนะครับ แต่เราจะบอกกันก่อนว่า อารมณ์ก่อนไปดูเนี่ยคือเราด้วยความที่คิดถึงโรงหนังมากๆอ่ะเราก็จะตั้งความหวังแล้วว่าดูหนังในโรงเนี่ยมันต้องดีมากๆแน่ๆเลย มันแบบโอ้โห มันคิดถึงมากๆ มันอยากดูมากๆ แล้วพอไปดูจริงแล้วเนี่ยนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าหนังเรื่องนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ตัวผมเองเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังสเกลใหญ่เหมือนอเวนเจอร์ที่แบบว่าโอ้โหมันแบบฟูมากๆเลย มีฉากตูมตามเต็มไปหมดนะครับ แต่หนังเรื่องนี้กลับมาในแนวใหม่นั่นเอง แล้วแบบมันได้ลบภาพ X-Men ทั้งหมดที่เรามีเนี่ยนะครับผมไปหมดเลยนะครับ เป็นแบบว่าอารมณ์เหมือนหนัง stand alone มากกว่า ผมไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นหนังที่แบบว่า โอ้โห จะมาเชื่อมจักรวาลอะไรขนาดนั้น แต่บางคนผมเห็นก็แบบเออ ก็ดูจะเป็นหนังเชื่อมนู่นเชื่อมนี่ผมแบบมึงไม่เห็นเชื่อมอะไรเลย กูแบบว่ามันจบตรงนี้แน่นอนแหละ เพราะดูจากทิศทางในอนาคตแล้วเนี่ยนะครับผม มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า X-Men เนี่ยนะครับไหนๆก็กลับมาอยู่ Marvel แล้ว Marvel ก็น่าจะเอามารื้อใหม่ทำใหม่หมดตั้งแต่แรกเลยครับ จักรวาล X-Men ที่เคยมีมาลบไปหมดได้เลยนะครับผมไม่ต้องอะไรมาก เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้เนี่ยให้ set mindset เอาไว้ก่อนว่าเราไปดูเพื่อความสนุกเท่านั้น และข้อดีที่สุดของหนังเรื่องนี้เลยคืออะไรรู้ไหมครับ จุดแข็งที่แบบว่าเป็นจุดแข็งที่สุดเลยอะไม่มีอะไรเทียบได้กับหนังเรื่องอื่นเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันคือความแปลกใหม่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนัง คนแบบฮีโร่ถูกป่ะ mutant แต่มันกลับถูกฉายมาในแบบความแบบเป็นหนังสยองขวัญน่ะหนังระทึกขวัญน่ะผมก็เลยชอบตรงนี้มากๆเลย ถึงแม้ว่างบการถ่ายเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่ได้โอ้โหเวอร์วังอย่างที่เราบอกกันมันไม่ได้ full scale ขนาดนั้นเนี่ยหนังก็มีความเป็นวัยรุ่นมากๆเลย แต่ด้วยความแปลกใหม่ของหนังนี้เองทำให้ผมรู้สึกแบบตกหลุมรักหนังเรื่องนี้มากๆอ่ะบางฉากอาจจะดูไม่ work เท่าที่ควรนะคือแบบว่าถ้าเป็นหนังเรื่องอื่นอาจจะโดนหักคะแนนไปหลายจุดเลยจริงๆ แบบว่ามันไม่เป๊ะไม่เนี้ยบฉากตอนสุดท้ายก็ดูอลังการนะแต่ก็แบบก็ไม่สุดขนาดนั้นว่ะก็อาจจะได้แบบคะแนนไม่ค่อยเยอะอะแต่ด้วยความแปลกใหม่ของหนังเรื่องนี้ผมเลยให้คะแนนหนังเรื่องนี้เยอะและโฟกัสไปที่ main หลักของหนังใจใจหลักของหนังมากกว่าที่เขาต้องการจะสื่อหนังฮีโร่ออกมาในมิติใหม่ๆนะครับผมแล้วก็มีการเล่นเรื่องความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นนะครับคือแบบว่าเป็นหนังวัยรุ่นเลยอ่ะไม่ใช่ว่าเป็นหนังผู้ใหญ่แบบว่าเป็นตัวละครผู้ใหญ่มา คนในเรื่องเนี่ยเป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหนังส่วนใหญ่วัยรุ่นก็จริงถูกไหมตัวแสดงเป็นวัยรุ่น แต่วัยรุ่นมันจะแก่แดดเกินมนุษย์อ่ะมันจะแก่เกินวัยรุ่นอ่ะ แต่หนังเรื่องนี้กลับโชว์ให้เราเห็นว่าไอเนี่ยมันเป็นวัยรุ่นจริง ๆ มันสมวัยนะ มันยังไม่โตมันเป็นเด็กอยู่ พอเป็นเด็กมันก็จะมีความคิดที่ขาดวุฒิภาวะไปบ้าง แล้วก็จะมีการเล่นเรื่องแบบปมในวัยเด็กอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นปมที่แบบว่า มันทำให้เราเห็นชัดเจนมีคติมีแบบมีคอของเรื่องว่าไม่ใช่ว่าแบบเป็นหนังฮีโร่สยองขวัญไปอย่างนั้น แต่มันก็มีการสอนเหมือนกันไงว่าจริงๆแล้วปมที่เกิดขึ้นในวัยเด็กอะไรแบบเนี้ยมัน shape คนคนหนึ่งได้เลย มันเปลี่ยนคนคนหนึ่งไปได้เลย สิ่งที่มันอยู่ในใจเราเนี่ยนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ตอนเด็กๆเนี่ยแกล้งไปเดี๋ยวก็ลืม หรือเกิดเหตุการณ์นู่นไปเดี๋ยวก็ลืม จริง ๆ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นวัยเด็กอ่ะ มันฝังใจเรามาตลอดเลยนะ ถูกไหม เราทุกคนลองนึกย้อนดูเหตุการณ์ที่มันจำได้ในวัยเด็กเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่ามีทั้งดีและไม่ดีอะ แต่มันจะเป็นอะไรที่เราจำขึ้นใจจำได้แม่น แล้วมันจะฝังอยู่กับตัวเรามาตลอดเลยอะไรแบบนี้ ผมก็เลยชอบส่วนที่มันจะสื่อพวกตรงนี้ออกมามากๆนะครับผมฉากแอคชั่นเนี่ยแม้ว่าจะแบบโอ้โหมันไม่ได้สะใจขนาดนั้น ไม่ได้แบบว่ามีความหนังฮีโร่เท่าไหร่ แต่ได้มีความแบบอารมณ์สยองเข้ามา แล้วก็มีการเล่าเรื่องในแบบที่เออผมไม่คิดว่ามันจะเล่าแบบเนี้ยก็ให้คะแนนหนังเรื่องนี้นะครับผมอยู่ที่แปดเลย ส่วนเรื่องตัวละครพลังอะไรเดี๋ยวเราไปคุยกันคลิปหลังดูหนังกันละกันครับ หรือว่าคลิป spoil อะไรแบบเนี้ยท่านผู้ชมก็รอดูกันในคลิปนั้นถ้าใครขี้เกียจไปดู แต่ผมแนะนำเลยนะว่าควรไปดูเพราะว่ามันเป็นมิติใหม่อ่ะเหมือนอารมณ์เราไปดูโลแกนอะโลแกนเราก็คงไม่คิดว่าหนังฮีโร่มึงจะโหดเลือดสาดได้ขนาดนี้ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้โหดเลือดสาดเท่าโลแกนนะครับผมแต่ก็มีความแปลกใหม่แล้วก็เป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงอะแบบเฮ้ยได้เหรอวะมันเอาหนังฮีโร่มาเล่าแบบนี้ก็ได้เหรอมันเจ๋งตรงนี้แหละครับผมผมก็เลยคิดว่าเออแปดเต็มสิบเนี่ยเป็นคะแนนที่เหมาะแล้ว เพราะว่าด้วยงบที่มันไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่แล้วก็ ซี จี ที่ค่อนข้างจะจำกัดเนี่ยจริงๆถ้าเป็นหนังที่เล่าฮีโร่ปกติอาจจะให้สักหกเลยด้วยซ้ำแต่หนังเรื่องนี้ด้วยความแปลกใหม่ไงกดไปแปดเลยนะครับผมและนี่ก็คือข้อมูลของหนังเรื่องนี้ที่ผมเอามารีวิวให้แบบไม่มี spoil กันนะครับเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปพูดถึงเรื่อง spoil กันแน่นอนจัดเต็มเลยใครขี้เกียจไปดูหนังดูคลิปเดียวจบเลยนะครับเล่าเรื่องแต่ต้นจนจบไปเลยครับผมรอดูกันได้ในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ